การละเล่นพื้นบ้านภาคกลาง ชื่อการละเล่น ผะหมี่ ประวัติความเป็นมา ผะหมี่เป็นการละเล่นปริศนาคำทายอย่างหนึ่ง เดิมเข้าใจว่าเป็นการละเล่นในหมู่ชาวจีนมาก่อน ซึ่งถือเป็นการละเล่นประลองปัญญาและฝึกสมองในหมู่นักปราชญ์และกวีชาวจีน นำมาเผยแพร่ในประเทศไทย คำว่าผะหมี่มาจากภาษาจีนแต้จิ๋ว ผะ แปลว่าตี ส่วนหมี่ แปลว่าปริศนา ดังนั้นคำว่าผะหมี่จึงแปลว่าการตีปริศนา ภายหลังคนไทยได้นำมาประยุกต์ถามปริศนาแบบไทยเริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า โดยเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ ทรงพระราชนิพนธ์ปริศนาให้ข้าราชบริพารเป็นการภายในส่วนพระองค์ โดยปริศนาที่ใช้ถามจะเขียนด้วยคำประพันธ์ไทย เช่น โคลง ฉันท์ กาพย์ และกลอน และคำตอบของปริศนา หรือเรียกว่าธง จะมีความสัมพันธ์กันในรูปแบบต่างๆ มีการเล่นอย่างแพร่หลายในกรุงเทพมหานคร และแพร่ไปยังจังหวัดต่างๆ เช่น ชลบุรี ราชบุรี และสมุทรปราการ โดยในจังหวัดชลบุรีจะเรียกว่าผะหมี่ว่า โจ๊ก โอกาสที่ใช้เล่น เดิมนิยมเล่นกันในงานตรุษจีน งานสงกรานต์ งานทอดกฐิน และปัจจุบันนิยมเล่นในงานศพ เพื่อเป็นเพื่อนศพ ส่วนผู้เล่นไม่จำกัดจำนวน อุปกรณ์และวิธีการเล่น กระดาษขนาดใหญ่พอมองเห็นกันทั่ว สำหรับเขียนคำทายโจ๊ก กล่องเล็กๆหนึ่งใบ กระดิ่งหรือกริ่ง หรือนกหวีดอย่างใดอย่างหนึ่ง เครื่องขยายเสียงเหมาะสำหรับการทายที่มีจำนวนคนมากๆ เพราะการทายแต่ละครั้งควรให้ทุกคนได้ยินทั่วๆถึงกัน และพร้อมๆกัน เพื่อความรู้ด้วยเครื่องขยายเสียงดังกล่าวควรจะมีไมโครโฟนสองตัว สำหรับผู้ทายหนึ่งตัว สำหรับนายโจ๊กหนึ่งตัว ถ้าบริเวณเงียบสงบจริงๆ เครื่องขยายเสียงก็ไม่จำเป็น เครื่องบอกสัญญาณต่างๆ เช่น นกหวีด นายโจ๊กมีไว้สำหรับเป่า เมื่อมีคนเริ่มทาย พอผู้ทายเรียกชื่อโจ๊กที่บอกหมายเลขเอาไว้เมื่อไหร่ นายโจ๊กจะเป่านกหวีด เพื่อแสดงว่านายโจ๊กกำลังฟังคำตอบอยู่แล้ว ในสมัยแรกๆจะใช้ระฆังหรือกระดิ่ง ปัจจุบันใช้กริ่งไฟฟ้าแทน ระฆังหรือกริ่งนี้มีไว้สำหรับตีหรือกดบอกสัญญาณว่าตอบถูกทุกขั้นตอน วิธีการเล่น การทายโจ๊กต้องมีสถานที่สงบ มีแสงสว่างเท่าที่สามารถอ่านตัวหนังสือได้ชัดเจน ขนาดกว้าง ห้า เมตร ยาว สิบ เมตร มีม้านั่งสำหรับคนทาย ห้า แถว แถวละ สิบ ตัว มีลวดสำหรับขึงเหมือนราวตากผ้า เพื่อติดกระดาษแผ่นโจ๊กบนเส้นลวดนั้น แล้วยึดด้วยไม้หนีบไม่ให้ปลิว ผู้ทายโจ๊กหรือเรียกว่าคนออกโจ๊ก
หมูเห็นงูมักเชิญมาจับมันนา
จะนำกระดาษที่เขียนโจ๊กไว้แล้วประมาณสิบถึงสิบห้าแผ่น
หมูงาหมางู หมองู
เขียนเป็นโครงมาเป็นกลอนหรือคำประพันธ์ชนิดอื่น
หมูงอหมองู หมู
มาขึงติดกับราวเชือก
หากคันแคะได้จับใช้แก้คัน
แล้วเป่านกหวีดให้สัญญาณให้คนเริ่มทายได้ โดยอ่านโจ๊กแผ่นที่จะทายทีละบาท จนหมดโจ๊กข้อนั้น ถ้าทายถูกหมด คนออกโจ๊กจะเป่านกหวีด หรือสั่นกระดิ่ง ให้รางวัลเล็กๆ น้อยๆ เช่น ลูกอม ถ้าทายไม่ถูก คนออกโจ๊กจะตีกลองเบาๆ ก็แสดงว่าคำตอบเกือบถูก แต่ถ้าตีกลองดังหรือเร็ว แสดงว่าทายผิดมาก ต้องพยายามเล่นใหม่ สำหรับบอกสัญญาณว่าผิดปกติจะตีสองที ตุ้งตุ้ง ต่อมาก็พัฒนาเป็นตีเท่ากับจำนวนคำตอบที่ผิด เช่น ผิดหนึ่งบรรทัด ตีหนึ่งครั้ง ผิดสามบรรทัด ตีสามครั้ง เป็นต้น คิดว่าจำนวนครั้งที่ตีไม่ใช่เป็นสิ่งสำคัญมากนัก สถานที่เล่น ก็จะมีบริเวณลานวัด ศาลา ใต้ถุนบ้าน ใต้ต้นไม้ หรือที่ที่เหมาะสม